<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยผู้ดีว่ะ
<chuckles> ผู้ดีอะ
ถ้ามีคำหยาบหลุดนะมีคำหยาบหลุดเริ่มใหม่นะ
ได้อยู่
ถ้ามีคำหยาบหลุด reset ใหม่นะ
reset ใหม่นะ
ได้เลยครับได้เลยครับปู้
เอาแล้วมันยากสำหรับคุณคิวสินะ
ใช่มันยากสำหรับผมอะผมติดคำหยาบมาตลอดเลย
เมื่อกี้มันคงง่ายไปสำหรับคุณสินะ
ใช่
เฮ้ยแล้วตอนนี้ด่ามันได้เต็มที่เลยดิ มันพูดตามส่วนไม่ได้ดิ
มันด่าเรากลับไปได้เว้ยมันด่าเรากลับไปได้
แย่ว่ะ
เขาต้องพูดสุภาพเท่านั้น
เราก็พูดแบบ
ด่ากลับเราไม่ได้
ผู้ดีไงเราด่าแบบผู้ดีไง
ด่าแบบผู้ดีไงด่าแบบผู้ดีแต่ห้ามมีคำ
เออ
ด่าพูดดียังไง
หยาบนะ ห้ามมีคำหยาบ
แบบอวัยวะเพศหญิงอย่างนี้หรือเปล่า ไอ
เออ
หน้าอวัยวะเพศหญิงครับ
ไม่มีคำว่าไอดิ คุณหน้าอะ
ไอ คุณหน้าอวัยวะเพศหญิง
เอาแล้วเวทยากสำหรับคุณคิว เดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะตายคนแรกอีกรอบ
เออ
เขาจะได้วนไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆคุณโฟบอกกูไม่ได้ตายคนแรกกูรอดกูชิวๆอ่ะ
เรื่องจริงเนี่ย
เอาละครับคุณคิว
ล็อกเครื่องล็อกเครื่อง
คุณคิวอยู่หลังผมคุณคิวคุณคิวครับ
หลุดแจกผู้ดีด้วย เปล่าครับ หลุดแจกผู้ดีด้วยเปล่าครับคือยังไงครับคุณบอลผมไม่เข้าใจครับผม
คิวปั่นไฟนะครับ
แล้วตอนนี้ผมแหลกมากเลยแหลกๆๆๆๆๆสักครู่ครับ
คิว คุณคิวปั่นไฟนะครับ
เฮ้ยผีอยู่ไหนอะ
สักครู่นะครับผม
เลยอีกแล้ว
มีล็อกเครื่องนี่ว่า
แหลกมากเลยครับผม
เฮ้ยเงียบจัง
ผมอยู่ตู้บ้านใหญ่ด้านล่าง
ลิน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 อะไรอะอะไรขาวๆนั่นอะ
แม่งลินว่ะ ไม่อ้วกไม่ใช่หรอคุณบอกอ้วกไม่ใช่หรอ
เอออ้วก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 
ใช่อ้วกอ้วกอ้วกแต่ประเด็นคือมันอยู่ไหน
มันออร่าเขา อยู่ตรงแทงน้ำแทงน้ำ
ไม่ผม โอเคผมอยู่ตู้บ้านเล็กผมอยู่
แทงน้ำเข้าบ้านใหญ่แทงน้ำเข้าบ้านใหญ่
อยู่ตู้บ้านใหญ่อยู่ตู้บ้านใหญ่อยู่ตู้บ้านใหญ่ด้านล่างรอบสวย คุณคิวครับปั่นไฟสิครับ
ปั่นอยู่สุสานไม่ปั่นอยู่ที่แขวนคอ
มาบ้านใหญ่เขามาบ้านใหญ่เขามาบ้านใหญ่มาบ้านใหญ่
ไม่ถือควันไปแล้วนั่นน่ะ
ผมอยู่ตู้ด้านล่างอยู่ตู้ด้านล่างบ้านใหญ่ใครโดนไล่มาได้
ตู้ล่างฝั่งไหน
ไม่ใช่ตู้ผมนะตู้ผมไม่มีตันตู้นะครับ
ฝั่งอันนี้ดิฝั่งที่
ตู้หน้าใช่ไหม
ฝั่งที่เราเล่นกันอะ
อ๋อโอเค
<coughs> เลยมีคนโดนร่วงแล้วครับมีคนโดนร่วงแล้วครับเอ้ยมาได้นะคุณโอ๊ตตู้บ้านใหญ่ด้านหน้า
เฮ้ยแมงมาแล้ว
ตู้ล่าง
มันนึงมันนึง
ให้คุณโฟไปปั่นไฟให้คุณโฟไปปั่นไฟไม่ต้องห่วงมันไม่ตีคุณหรอกคุณฉีกมาเลยมันไม่ตีคุณหรอก
มี มีอาเจียนแดงอยู่ตรงบ้านใหญ่นะครับผม
มันจะอ้วก โอเคมันจะอ้วกใส่คุณไปเรื่อยจนกว่าคุณจะไอเนี้ยมาเลยมาบ้านใหญ่ได้
เฮ้ย
เออโทร
ตู้บ้านใหญ่
ตู้ไหนวะ
ด้านล่างด้านล่าง
เอาชิบหายกูว่าชั้นสอง
เอาไปชั้นสองทำไมอ่ะ
บอกอยู่ล่าง
ผมก็บอกอยู่ว่าอยู่ด้านล่าง เอาแล้วมีคนฟังไม่รู้เรื่องนะ
โทษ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 
มีคนฟังไม่รู้เรื่องนะ
ไม่ไปชั้นสองหรือว่าวัดใจตู้ประจำ
เฮ้ยคุณคิวปั่นไฟเฮ้ย
อ่ามีขาวขาว
ผมหาเครื่องอยู่ครับ
ขาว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 
โอ้แม่งอีกาขึ้นแล้วเนี่ยรอตัวอีกาขึ้นอ่ะคิดดู โห
โอ้โหเศร้าใจ
อ้วกเลยติดอ้วกเลยมากูยอมติดอ้วกมา
เอ้ย ไม่ซ้ำเหรอวะ
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ไม่ซ้
มีขาวขาวนะมีขาวขาว
โอ้โหแม่งติดอะไรวะ โอ้โหแม่งตีเลยชิบหายแล้ว รอตัวอีกาขึ้นเลยโอ้โห
มีคนเดินหาผมนะ
เก็บอ้วกแดงแน่เลยวะ ไม่เก็บว่ะเฮ้ยใครล้างอ่ะ
ล้างอีก
เฮ้ยรีบเกินยังไม่เฟสสองเลยยังไม่เฟสสองเลย
มันคันนะดิ เฮ้ยมันคันนะดิ
<laughs> ยังไม่เฟสสองเลยรีบนะ
กลัวดิ
รีบนะรีบเกินนะ
มีคนลากใส่นะ
คือมันไม่ถูกกับโควิดเลยดิ
ต้องมีหนึ่งคนไม่ติดอ้วกต้องมีหนึ่งคนย้ำว่าต้องมีหนึ่งคน
มันจะขัด แล้วไม้แบบไม่อีโก้ดิ
ต้องมีหนึ่งคนไม่ติดอ้วก
เมื่อกี้มีคนเดินลากหาผมนะ
คนลากใส่กู
ต้องมีหนึ่งคนไม่ติดอ้วกจำคำผมไว้เพราะงั้นคุณโอ๊ตต้องห้ามติดอ้วกเด็ดขาดถ้าติดอ้วกเมื่อไหร่เกมจะตึงทันทีเพราะแค่นี้ก็ลำบากพอแล้ว
ครับผม
<laughs> ไหวป่ะคุณโฟไม่ไหวมาตู้ด้านล่างได้นะ
เดี๋ยวผี
พังพังพังประตู ไม่ติดธานาเลยนี่หว่าธานาสาม
ทันปะวะ
ใช่ธนาสามทันป่ะ
ทันไหม
ไม่ทัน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 ไม่ผมว่าไม่ทัน
ทัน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  อ๋อ
ไปเลยไปเลยไปเลยเอ้าบอกให้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอาผมต่อเอาผมต่อมาเอามาเอามาเอาขึ้นมาเอาขึ้น
เอาคืนสักคนหนึ่ง
คิวมีวิ่งวิ่งไปเอาเลยกูยังไม่ติดพวกกู
แทงน้ำ
อยู่ไกลมากเลยครับอยู่แบบไกลมากเลยครับผม
กูจะติด
แม่งไกลทั้งคู่ไอ้หนุ่มมึงมา
เฮ้ยโอ้
ไอ้
ทั้งคนดิ
โห
ทั้งคู่มึงมาดิคิวมี
โอ้โหบาทละสาม
ไอ้เฮียล้มสองแล้วน่ะไม่กูต้องยอมติดอ้วกแล้ว
ไม่ใช่บาทละสามดิ ไม่ใช่บาทละสามไม่ใช่บาทละสามแมงมุมหมอทำไมเร็วจัง
เร็ว ไม่นะแม่งมุมไม่ได้เจอนะ
ไม่นะไม่นะตีมาตีคนใส่มุมแล้ว
ไม่ทัน
เดินเร็วมากเลยเดินเร็วมาก
ไม่ทัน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 
ทันครับต้องไปเดินอ้อมไปช่วยก่อนได้
เลยเดินเร็วมากเลย ไม่ทันนะ ไม่ทันไม่ทัน
ถ้าติดอ้วก
อ้อมไปช่วยได้อยู่
วันนี้เกิดจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ไม่หมายถึงเอาคุณโฟขึ้นไม่ทัน ปั่นไฟไปเลยปั่นไฟไปเลย ยังห้าเครื่องอยู่เลยชิบหายแล้ว
เราปั่นให้เราปั่นให้ ระวังระวังโดนซับทับตายหมดนะ
กลับมาเอ้ยอุ้มว่ะ
อุ้มครับอุ้มครับ
คุณคิวคุณคิว
ติดทานาแม่งโคตรช้าเลย
ก็ธนาแค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกธนาสามเอง
โอ้โหแค่นี้เอง
ถ้าธนาสี่ถ้
แขวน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 ทันไหม
าธนาสี่อะชิบหาย
โอเคไม่ใช่ตะขอครับ
โอเคเอาเสร็จเอาเลยเอาเสร็จเลยเอาเสร็จเลย ผมอยู่ตู้ด้านบนนะอยู่ตู้ด้านบนอยู่ตู้ด้านบน
อยู่ไม้ด้านล่าง ยังอยู่ล่างยังอยู่ล่าง
ตู้ด้านบนอ่ะคุณคิวมีโดดตู้เหรอ
ไม่มีครับผม
โอ้โ
เฮ้ยอ้วกแรง
โอ้
ห
อ้วกแรง
ย
ชิบหายแล้วฉีกไปเลย
อยู่ล่างอยู่ล่าง
ชิบ
ฉีกไปเลยฉีก
ผียัง
หายติด
ไปเลยฉีก
อยู่ล่าง
อ้วก
ไปเลยเอ้าติดอ้วกแล้วเหรอ
มึงพลาดมึงไม่เห็นเครื่องนี้
ไปล้างไปล้างไปล้างไกลๆไปล้างไกลๆไปล้างไกลๆต้องล้างไกลๆ
ล้าง
ห้าม
โอเค
ไกลสุดไกลสุดคือเครื่องตรงหน้าประตูอะ
ไกลสุดเลยอ่ะเอาให้ไกลที่สุดเลย
หลังบ้านเล็กอะไกลสุดอะตอนเนี้ย
โอเคเดี๋ยววิ่งไปหลังมันเล็ก
คุณคิว คุณคิวเราช่วยไม่ได้ว่ะชิบหายแล้ว
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับช่วยไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
เร็วแล้วติดอ้วกอยู่ให้วิ่งไปช่วยเลยมั้ย
ล้มครับ
โอ้โหหลงใกล้กูอีก
แต่ก็ติดอ้วกแล้วให้วิ่งไปช่วยก่อนนะ
เฮ้ยอย่า
ครับ อย่า
ล้ม
ช่วยไม่ได้ว่ะ
ลงมาครับอย่าลงมาครับผม
50แล้วเว้ย50แล้วตอนนี้
โอเคโอเคฉีกให้อยู่ คุณคิวผมเอาคุณ
ไม่เป็นไรตกเฟสตกเฟสไม่เป็นไรไม่เป็นไรเทไม่ได้แล้วผีแคมป์เลย
โอเค
ตัวผีแคมป์หมอโอ้โห
แคมดี้แคมดี้ติดอ้วกกันสามคนน่ะต้องแคมแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาผมเอาคุณคิวขึ้นได้
แย่แล้วเอาไงดีวะ
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไม่ตก
เกือบ
เฮ้ย
ไม่ตกไอ้กูไปแล้วไอ้เหี้ย
สวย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 
ตกแล้วแต่ยังก่อนวะ
ตกแล้วแต่ยัง
เอาผมเอาผมเอาผม
ตกแล้วกูไปเลย
เอาสุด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 
กำลังคลานออกนอกบ้านใหญ่ครับ
เราคอยรับหน้าที่ปั่นไฟให้
เอาสุดเอาสุดเอาสุด
เดี๋ยวได้เดี๋ยวผมไปดึงฮะ
เอาสุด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 
ไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยไปอุ้มไปอุ้มไปอุ้ม เอาสุดว่ะ เอาดิอ้วกใส่ดิเอาดิเอาดิอ้วกไม่โดนหรอกว้าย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 ไม่โดนหรอกว้าย
มีคนไปช่วยเปล่า
ไปหาคนคนเดียวนะเครื่องที่ผมปั่นก่อนหน้านี้
ไป หาโอเคโอเคผมช่วยได้ผมช่วยได้ผมช่วยได้
เครื่องกู
พวกแดงเหรอ
โอ้โห อ้วกแดง
แดง
หนีเลย <laughs> คุณหนีเลย
เดี๋ยวกูวิ่งละ
ทางใครทางวันนะพวกแดงอ่ะ
อันไม้วิ่ง
คุณคิวขึ้นไปปั่นด้านบนกัน
เฮ้ยตู้บ้านใหญ่รีพีแพร์ให้หน่อยดิ
แป๊บนึง
อาจจะได้เข้าแล้ว
โอเค
ให้
กำลังไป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 
ขอตู้หน้านะ
มาได้เอ้ยอ้าวโอ้โหตู้หน้าเหรอ ผมอยู่ตู้หลัง
อยู่ตู้ไหนอะ
ไปอยู่ตู้หน้านี่แหละอยู่ตู้หน้าอยู่ตู้หน้าด้านหน้าบ้านใหญ่เลยด้านหน้า
ตู้ไหนก็ได้
เฮ้ยมันมา
บ้านใหญ่ ที่เดิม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 ด้าน
ลานประหาร
โอเค
หน้าบ้านใหญ่มาได้นะที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ที่เดิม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 คุณโรส
แล้วนั่น เล่นเล่นเล่นเดี๋ยวนะ
ที่เดิมครับ ว่าอีกาขึ้นอีกรอบนึงแน่เลย
เว้ยเย้ยเย้ยเย้ย
อีกาขึ้นอีกรอบแน่เลยทรงนี้
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปใจเย็นบร
มันอ้วกใส่คุณไม่เป็นไรหรอกช่างมัน มันไม่ตีคุณหรอก
ไม่โดนไม่โดนไม่เห็นเก่งไม่เห็นเก่งไอ้สัตว์
โอ้โหโดนด้วยเว้ย
อีอีอาอีอา
เรียบร้อยเอากูต่อเลย เฮ้ยคุณคิวเฮ้ย คุณคิว
ผมไม่เห็น
เดี๋ยวกูลากใส่คุณคิวเลย <laughs>
เอ้ยไม่มันไม่มาหานะมันไม่มาหา
ไม่เอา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 ทิ้งทิ้งทิ้ง
เฮ้ยอ้วกแดง
มันขอล้างนะ
โอเคไปล้างเลยคุณโน้ตไม่ต้องล้างแล้วคุณโน้ตไม่ต้องล้างแล้วต้องให้
เดี๋ยวผมไปปั่น เดี๋ยวผมไปปั่นประหารต่อให้
โอเคเดี๋ยวผมไปล้างผมไปล้าง
คุณโฟให้คุณโฟล้างให้คุณโฟล้างโอเคไปกำลังไป
เดี๋ยวปั่นประหารต่อให้
ด้านหลัง บ้านใครไม่รู้
ผมล้างแทงน้ำนะ
อยู่กับผมครับอยู่กับผม
รับทราบ อย่ามาปั่นลานประหารนะลานประหารติดอ้วกนะเฮ้ยตายยากคมคม
ไอ้ตรงหลังว่าที่ไกลๆที่ติดอ้วกเลยนะ
ตายยากคมคมเฮ้ยมีคนลากมาลานประหารนะมีคนลากมาลานประหารนะ
ไอ้ ตรงข้ามบ้านใหญ่อะ
วอกแดง
โอ้ยไม่รอด
เออล้มเลยสมน้ำหน้า เราด่า
เจอของเหรียญสิวแดงเข้าไปเนี่ยแบบหน้ามืดเลยเมื่อกี้
เขาได้เต็มที่คุณ เขาด่าเราไม่ได้
เหรอ
จริง
เออด่าได้เขาได้เต็มที่ว่ะ
อยากเอาเฟกแล้วเปล่า
ลงไลน์แล้วก็ลบเกมนะ
เฮ้ยอุ้ย
<laughs> สองเฟสแล้วนะ
เฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับคุณแดน
โอ
อ้ว้กแดง
ยกูไปช่วยนะกูบอกแค่นี้แหละ
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องแดนสุดหล่อ
ใครจะไปไปเลยใจไม่ปูเลย
ขอภาพ
ไปไก่ปู มีคน นึกว่ามีคนกดพลาดนะกำลังไม่ผมช่วยได้ผมช่วยได้ไปปั่นเลยไปปั่นเลยเฮ้ยไม่ได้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 กลับมากลับมากลับมา
กำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย โอ้ยแม่งเฝ้าแม่งเฝ้าโอ้โห
เอาผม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 
จะสีตาติดไหมเนี่ย
โอ้แม่งเฝ้าแม่งเฝ้าเลย
ไม่เอาไม่เอาเฝ้าเลยว่ะเฝ้าเลยว่ะ ปั่นให้เสร็จเลยคุณโฟ
กำลัง
เราเอาไงดี
เฮ้ยเดี๋ยวดิถ้าติดเครื่องนี้
ช่วยเลยช่วยเลย ไม่เป็นไรช่วยไปเถอะทำไปเถอะ
ระวังหน้า
เออนั่นแหละไม่เป็นไร ไปเลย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  โดนซ้ำนะมีคนโดนซ้ำนะมีคนโดนซ้ำเรียบร้อยกูได้แล้วกูได้คนหนึ่งแล้ว
เอาผมสุดครับ
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ยสี่ตาติดไหม
<laughs> เอาผมขึ้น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 
เอ้ย challenge นะดิ
เฮ้ยไม้เยอะนะเฮ้ยไม้เยอะนะเฮ้ยอย่าล้มนะ
มันอาเจียนสีแดงนะอย่าลืมนะ
โอเค อย่าล้มนะอย่าล้มนะจุกเด็กได้นะจุกเด็กได้นะจุกเด็กได้นะ
กำลังดึงกำลังดึงกำลังดึง
ปั่นแทงต่อเลยก็ได้ปั่นแทงต่อเลย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเอา
ไม่มันฮิวเสร็จไม่ได้ไง
ไม่มันมี skill check ด้วยเหรอวะ
คุณคิวมาตรงที่คุณโดนแขวนนะตู้อยู่ตรงนั้นเลยมาได้มาได้ตรงที่คุณโดนแขวน
นี่ดิ
อยู่มา
อุ้ยอุ้ยไม่ใครเดินตัดห้าเมื่อกี้
ตู้ อยู่ตรงนั้นเลยตู้อยู่ตรงนั้นเลยตู้อยู่ตรง
ผมมีอะดรีนาลีนไม่ช่วยเลยเลยอ่ะ
เสาคุณเลย เอ้ยเอาไม่โดน
อันนี้โยนเกมแล้วครับ
ตีไม่โดนนะ เอ้ยเห็นป่ะเขาเปลี่ยนเป้าหมายแล้ว แต่คน
จะปั่นเครื่องนี้นะ
โอเคกูลากไปหาคุณคิวก่อน
อืมผมยังไม่ทันได้หลุดหยาบเลยนะครับผม
อะไร
ไม่ผมคุยกับคนในไลฟ์อยู่ครับผม
อะไร อะไร
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้อ่ะ
หืม
เมื่อกี้พูดว่าอะไรเมื่อกี้พูดว่าอะไรได้ยินนะ
ยังไม่อะไร
เมื่อกี้ได้ยินนะได้ยินนะพูดว่าอะไร
โอ้โห
ไม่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 
แม่งอ้วกแดงรัวๆเลยวะ ปั่นไฟให้อยู่เด้อเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมล้างได้เลย
นิ่งเปล่านิ่งเปล่านิ่งเปล่า
เตรียมพร้อมล้าง ไม่มันไม่ได้มาคุณมันไม่ได้มา เตรียมพร้อมที่จะล้างนะเตรียมพร้อมที่จะล้างนะ
โอเค พร้อมเสมอดิ
โอเคคุณคิวไปล้างเลยไปล้าง
โอ้ยเฮียกูแตก
คุณคิวไปล้าง
จะมีไปล้างไปล้าง เดี๋ยวอันนี้อะดรีนาลีนโกยแล้ว
ไปล้างเลยไปล้างเลยไปล้างไปล้างไปล้าง
อะดรีนาลีนมันติดเหรอ
ไม่ติด
ไม่ติดไม่ติด
มันติดวิ่งอ่ะแต่มันเตะแต่ไม่ได้เนี้ยแต่ไม่ได้รักษา
ใช่ใช่ใช่
โอ้ยเฮียกูโดนคนแรกว่ะ
คุณต้องไปล้างนะคุณต้องไปล้าง
แย่จัง
ล้างเลยล้างให้หมดเออล้างให้ทุกคนคุณคิวเปิดประตูเปิดประตูเดี๋ยวผมรอช่วยเอง
โอ้ ฮะ
เปิดประตู
ฮะ
มาครับมาประตูครับผม
ฮะ ฮะ
มาประตูครับมาประตูครับ
เดี๋ยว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 ผมมี skill check นี่ไงวะ
อะไร What
เก็บสีแดงครับ
เอ้าพี่ผม phase 2แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ก็เฟส2แล้วไง
ไม่พี่แล้วพี่ดูดิ พี่ดึง
เปิดประตูย่างเปิดประตูย่างจะดึงเนี่ย
ให้หน่อย
เอาเฮ้ยทำไมดึงไม่ได้
จะเล็ดคิ้วแล้ว
เปิดไม่ได้ครับ
ทำไมดึงไม่ได้เฮ้ยดึง
มันมาครับ
กูดึงไม่ได้กูดึงไม่ได้
ไอ้เฮียเกมบ้า
เอ้าดึงไม่ได้
ว้าเรียบร้อย
ล้มครับ
บักกว่า
เอาดึงไม่ได้
บักกว่า
ใช่แปลว่ากูไม่ตายคนแรก
แล้ว
แปลว่ากูไม่ตายคนแรก
โอเค ไปแต่คนแรกคุณโรถไปเปิดประตูเร็ว
โอเคกำลังวิ่งไป
ไอชิบหายประตูอีกอันหนึ่งอยู่ไหนวะ
แล้วไม่มีบอกหลอดด้วยนะ
อ้าวเฮ้ยมีคนตายคนแรกแล้วเว้ยคุณโฟ
อ้าวเกมบ้า
ตายคนแรกนะ
ไปประตูครับไปประตูครับ
คุณโรถเปิดประตูอยู่ตรงไหน
มาหาผมมาดิ อุ้ยโยโยโย
เฮ้ยทำไมช่วยไม่ได้อ่ะโอ้โห เวนติดบั๊กนะอีแว่นนะเฮ้ยคุณแข็งเลยเหรอ
เออ แข่งเลยดิแข่งวันนี้ก็ห่ำแล้ว
แข็งเลยเหรอ
มันช่วยไม่ได้เหรอ
เออเนี่ย
ไม่ได้มันบั๊กมัน
ไม่ได้เกม
เออ
บั๊กคุณ
มันบั๊ก
เมื่อกี้ช่วยไม่ได้งงจริง
มันบั๊ก
ไม่เพราะผมตกเฟส2แล้วไง
อย่าล้างนะอย่าล้างอย่าล้าง
ประตูตรงนี้เปิด70แล้วนะ
คุณคิวไปเอาคุณโอ๊ตขึ้นดิ
มันเดินไปบ้านใหญ่เมื่อ
ผมเหรอ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นไม่ได้ระวังระวังระวัง
กี้ระวังระวังระวัง ระวังเดินเดินเฝ้าอยู่เฝ้าอยู่
วกแดงวกแดงวกแดงระวัง
อุ้ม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 มาเปิดประตูนี้ออกกันเลยก็ได้
โอเคเปิดประตูได้เปิดประตูได้เปิดประตูได้
70 70 70
ผมอยู่ไกลมากเลยอะ
เปิดประตูได้เปิดประตูได้ โอ้โหไม่ได้ว่ะคุณ
โอ้โหแม่งแขวนโอ้โหโคตรใกล้เลยประตูไอ้เหี้ย
เรา ไม่ได้ว่ะ แล้วอีกประตูนึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ด้านตรงข้ามเปล่าหรือไม่ก็ด้านหลังอะด้านหลังบ้านใหญ่
ผมกำลังไปอยู่บ้านด้านตรงข้ามไม่น่าจะมีนะ
เฝ้าแม่งโชว์เลยโอ้โหเดินไปเดินกลับ
ประตูอีกอันนึงอยู่ไหนเนี่ย แม่งเราไม่ได้ดูด้วยเวนเฝ้าเลยวะ
อ๋ออยู่ตรงรามอาหารครับ
เดินโซนเลยเดินโซนเลยเดินเดินซ้ายเดินขวาเลยออกเลย
โอเคเอาออกเลยครับเอาออกเลยครับ ให้คุณโน้ตให้คุณโน้ตไอ้นี่ให้คุณโน้ตยื้อ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ ยื้ออยู่ยื้อชีวิตอยู่ไม่เดิน
เปิดประตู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  เปิดด่วนเปิดด่วนมีตายากอยู่
40ครับ
เปิดช้าจังเฮ้ย เปิดช้าจังเฮ้ยเปิดช้าจังเฮ้ย
เดินหาเดินหาเดินหา
ตบหัวเลย ตบหัวเลย
ชิเฮ้ยกำลังไปกำลังมันกำลังไปเฮ้ยมันเห็นแล้วนั่นน่ะเฮ้ยไม่เห็น
ตบหัวเลย ไปเลยไปเลยลาก่อนไอ้น้อง
อะไรวะ เออ
<laughs> เฮ้ยเราได้คนแรกแล้วเว้ยถึงแม้ว่า จะสวยเพราะติดบั๊กนะ
ไม่ดี
เฮ้ยผมอุทานจริงเหรอจริงวะเนี่ยกลับไปดูไลฟ์เลย
เดี๋ยวผมกลับดู
ไปดูเอง
เดี๋ยวผมดูเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยว
นี่ไงแมงมุมเห็นป่ะผมบอกแล้วมันเดินเร็ว แมงมุม เนี่ยแมงมุมจริงด้วยเห็นเปล่า คุณจะมาเถียงความรู้สึกผมไม่ได้